ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน ชาแนล
ไปทานที่นี่รับบัตรคิวก่อนนะครับโต๊ะไม่ว่างนะครับ
คิวยาวมากค่ะ นี่
ไปทาน
อืม
เก้าสิบเจ็ดครับ
คิวยาวมากค่ะทุกคน เร็วมาก
ชุดเท่าไหร่อะคะ
อ๋อค่ะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ได้เลยนะคะ ลีลานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทอดนะคะ ของคุณ คุณลุงคุณน้ากันนะคะ กล้วยนะจ๊ะ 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 อ่า
ขอกล้วยเยอะหน่อย
มาก
มาเยอะกว่านะ
อ่ากล้วยเยอะกว่า
อืม
มาเฮีย
ไข่เดียวสี่สิบครับ
ไข่เดียวสี่สิบใส่สองถุงใส่ถุงเดียวพี่
ใส่ถุงเดียว
ใส่ไม่ได้พี่
อ๋อ
หมายเลขหกสิบ
ร้อย
หกสิบครับ
ไม่ได้มานานเนาะ
<laughs>
เราเท่าไหร่นะ
คิวยาวอยู่เลยนะ มันม่วง มีกล้วยทอด มันม่วง แล้วก็ไข่นกกระทา มันเทศนะคะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณลุงทอดกันนะคะ โอ้โห นี่ คุณลุงใช้จิตวิญญาณในการทอดมากเลยนะคะ ดูค่ะ
ไปทางนี้รับบัตรคิวก่อนนะครับ เจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สามโต๊ะนะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะลีลา ได้แล้วค่ะไข่นกกระทานะ ใส่ไปเลยค่ะอ่าทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูอย่างเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าร้อนมากไม่กล้าถามเขาเยอะนะคะ โอ้ละ
สามสองว่างไหม มาเลยครับ โต๊ะสุดท้ายครับ หมายเลขแปดสิบเอ็ดครับ
ไฟเบอร์แรงเลยนะคะ นี่ค่ะอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า คือลีลาการปอก กล้วยนะคะนี่
โต๊ะไม่ว่างนะครับ ลูกค้าที่ต้องรับบัตรคิวนะครับ มีโต๊ะแล้วนะ หมายเลขสี่สิบสี่ ไปทางที่รับบัตรคิวก่อนนะครับ หกสิบสามครับหกสิบสาม
ใส่งานะคะ
เออหนูตกใจเลยแฟนหนู ได้ยินเสียง
ตามก็ลามานั่นไงห้าก่อนห้าก่อนมาเอา
อ๋อ
หนึ่งคิวก็มาเอา
หมายเลขหกสิบสี่
สามสิบนะพี่
ค่ะสามสิบรวมกัน
กล้วยกับมัน
กล้วยมันกล้วยมัน
ครับ หกสิบสามครับหมายเลขหกสิบสาม
คุณลุงทอดทีละสองเตาเลยนะคะ อ่า คงจะร้อนน่าดูเลยนะคะเดี๋ยวเราดูอย่างเดียวเนาะ
จ้าเป็นจ้าที่กล้วยกับอันนี้รวมกับ
เก้าเจ็ดครับ หมายเลขเก้าสิบเจ็ดใส่ถุงครับ ไปทางที่รับบัตรคิวก่อนนะครับ สองคนนะครับ
ได้หมดเลยพี่เท่าไหร่ก็ได้จ้ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามสิบ
แล้วก็กล้วยรวมหนึ่ง
จ้ะพี่ขอบคุณจ้ะ กล้วยกับกล้วยเหลือ
รวมรวม
มันน่ากิน น่ากินนะคะ น่าทานมากค่ะทุกคน นี่ทางกล้วยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม อืมกี่ถุงคะเนี่ย
น่าจะร้อยกว่าถุงอ่ะ
ร้อยกว่าถุง อ่ะใช่ไหม <laughs> นี่ค่ะอันนี้ลูกค้าออเดอร์เยอะเลยนะคะนี่ ยี่สิบถุงได้ไหมจ๊ะเนี่ยโอ้โห
เกือบถึงค่ะ
เกือบถึงเลยนะคะ แต่ที่ทำงานเขาสั่งกันเหรอคะเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ไม่เป็นไรแบ่งกัน
ถ้าเพื่อนๆมาแถวที่บางแคก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ เขาจะให้ถุงหูหิ้วไว้ใส่เองนะคะ นี่ค่ะ อ่า ถุงละยี่สิบห้าถุงนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านนี้สั่งห้าถุงเลยนะคะ เขาก็มีพัดลมเป่านะคะ
แยกพี่ แยกถุงละสองกระปุก เดี๋ยวมันจะติดกัน
ถุงหนึ่งยี่สิบค่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งอันนี้ สามถุงถุงละยี่สิบ
เก้าสิบห้าครับ
แล้วก็กล้วยยี่สิบสองถุง
สามสิบสองถุง
เจ็ดสิบหกครับ
จ้า
เจ็ดห้าต้นสอง
เวลาหยิบไม่ค่อยเคยนะ
หมายเลขห้าสิบหกครับ
มากี่คนเลยเนี่ย
สอง
หมายเลขห้าสิบหกครับ
วันนี้ไม่มีสมุนตาม
จ้าพี่กับพี่จ้า แปดสอง
จ้า แล้วก็กล้วยยี่สิบสองถุง
เอาแต่กล้วยอย่างเดียวไปนะ
จ้ะ
ใส่ผสม กล้วยเอานิ่มนะ
ค่ะ นี่กล้วยนิ่มนะคะทุกคน
ใส่กากเลยไหมพี่
ค่ะ ได้ค่ะ พอแล้วค่ะ
พอนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่จ๋า
อ่า แปดสิบมั้ง สามสิบ
สามสิบสองจ้ะ ทั้งหมดแปดสิบนะจ๊ะ
แปดสิบบาท
จ้า
เดี๋ยวเรามาลองกินไข่นกกระทาเลยนะคะ โมสั่งมาสามสิบบาทค่ะ ได้ไม่รู้กี่ลูกค่ะ นี่ลองดูใกล้ๆเลย นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ กินเลยค่ะ ลูกไม่สวยนะ แต่อร่อยมาก อืม กรอบนอกนุ่มใน หอม ไม่หวานมาก อร่อย อืม ชอบ ดูดิ ตะมุตะมิ อืม กินคนเดียวหมดถุงได้เลยนะ ชอบมาก อืม อืม ตากล้องลองกิน <laughs> อืม อืม โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย